สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เสียงคุณเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย
อ๋อไม่ค่อยสบายครับ
ไม่ทราบไปหาหมอมาหรือยังครับเนี่ย
ไปหามาแล้วครับไม่เจอครับ
ไม่เจอโรคหรอครับ
ไม่เจอหมอแฮ่
ทุย เรามาเข้าคำถามกันดีกว่าครับ
ครับ
เพราะเหตุใดผู้หญิงจึงตกหลุมรักคุณนะครับ
เพราะผมเป็นคนขยันครับ ผมขยันขุดหลุมขุดหลุมให้มันกว้างๆให้มันใหญ่ๆผู้หญิงก็เริ่มตกหลุมรักผม
และเพราะเหตุใดผู้หญิงเหล่านั้นจึงทิ้งคุณไปครับ
ก็เพราะไอ้หลุมนี่แหละไอ้สัตว์ ขุดแล้วกว้างเลยทิ้งกูเอาทิ้งกูเอาอย่างขยะ
โอ้ ผ่านเลยดีกว่าครับ มาคำถามต่อไปดีกว่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณรู้สึก เริ่มมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศแต่ยังไม่แน่ใจครับ
อืม
คุณจะมีวิธีพิสูจน์ยังไงครับ
ไอ้หลุมที่ผมขุดเพื่อนๆยังคิดว่าผมเป็นเบนทางเพศเลยครับ
<laughs> ขอผ่านไปดีกว่าครับคำถามนี้นะครับ
ครับ
มาดูคำถามต่อไปครับ
ผมโคตรอายเลยครับ
อยากทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับ Miss SS ครับ
น้องก้อยอ่ะผมอยากจะชวนมาขุดหลุมครับ
ทำไมครับ
ว่างๆผมจะไปกระโดดหลุมเขา
โอ้โห คุณนี่ชอบหลุมจริงๆครับการันตีได้ครับ
ครับ
และข้อสุดท้ายนะครับ
ครับ
ขอคะแนนเสียงจากท่านผู้ชมครับ
ไม่ขอครับผมอินดี้ฮะผมอายแล้วครับหน้าด้านมาเยอะแล้วครับ
ไม่ขอให้ทุกคนมาขุดหลุมด้วยกันเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับที่มา
ครับขอบคุณครับ
อะไรต้นตีนไอ้สัตว์
ครับ
พี่เจ๋งแล้วครับ